สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดู ขนมคาลบี้ แถมฟรีโปสการ์ดวันพีซ32 แบบ ก็ในคลิปนี้ก็จะมาให้ดูโปสการ์ดวันพีซนะครับที่แถมมากับขนมคาลบี้ ด้านหน้านะครับก็จะเขียนว่าโปสการ์ดวันพีซ32 แบบ รีบสะสมด่วนมีจำนวนจำกัด ครั้งแรก 8 ลายพิเศษ แล้วก็มีเกาะใหม่ด้วยนะครับ ซองใส่โปสเตอร์ก็จะติดอยู่ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ซองนี้ก็ราคา 20 บาทนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูทางด้านโปสการ์ดกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะออกมาจากซองแล้วนะครับ สำหรับหน้าซองใส่โปสการ์ดวันพีซนะครับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโปสการ์ดกันนะครับ ก็สำหรับโปสการ์ดอันแรก ก็ได้มาเป็นรูปนี้นะครับ รูปนี้น่าจะเป็นตอนที่ บุกไปช่วยซันจินะครับในเกาะของบิ๊กมัมเนาะ นี่ด้านนี้บนนะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่าวันพีซนะครับ แล้วก็จะเป็นภาพ ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็น ซองจดหมายนะครับคล้ายๆกับหน้าซองจดหมายเนาะประมาณนั้นครับ โอเคเดี๋ยวมาดูอันที่2นะครับ ก็สำหรับโปสการ์ดอันที่2ก็ได้มาเป็น ตอนที่ลูฟี่น่าจะขึ้นเกาะเพลิงนะครับ นะน่าจะเป็นพังฮาศาสตร์เนาะ น่าจะใช่นะครับนี่ก็จะมีเป็นมังกรนะครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ด้านหลัง โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูภาพที่3กันนะครับ ก็โปสการ์ด ใบที่3ก็ได้ซ้ำนะครับ นะก็เป็นภาพเดียวกันนะครับกับตัวนี้เนาะ ก็เป็นตอนที่ขึ้นเกาะพังฮาศาสตร์นะครับก็ไปเจอกับมังกรนะครับ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาสะสมกันได้นะครับสำหรับโปสการ์ดวันพีซนะครับก็มีให้สะสมทั้งหมด32แบบเลยนะครับแล้วก็จะมีแบบพิเศษปั๊มทองด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า ก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ